วัดใหญ่ชัยมงคลแต่เดิมเรียกว่าวัดเจ้าพญาไท สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้คือวัดป่าแก้ว นอกจากนี้ยังทรงสันนิษฐานอีกว่าเจดีย์ประธานของวัดคือเจดีย์ชัยมงคล สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในการทำยุทธหัตถีรบชนะพม่า ต่อมาจึงทำให้มีการเรียกชื่อวัดเปลี่ยนไปเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล แต่เมื่อพิจารณาจากตำนานตำแหน่งของวัดใหญ่ชัยมงคลจะต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกับที่เป็นวัดชัยวัฒนารามหาใช่ตำแหน่งของวัดเจ้าพญาไทหรือที่ปัจจุบันเรียกวัดใหญ่ชัยมงคลไม่ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย